สวัสดีค่ะ
Hello student.
你好
ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องอาหารดีมีประโยชน์
เด็กๆจ๋าเด็กๆทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า อาหารเป็นสิ่งจำเป็นต่อร่างกายทำให้ร่างกายของเราเติบโตและแข็งแรง แต่เด็กๆทราบไหมคะว่า
Wow.
อาหารในแต่ละมื้อของเราเนี่ยมีสารอาหารครบตามที่ร่างกายต้องการหรือเปล่า ถ้ายังไม่รู้ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ในเรื่องของอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ และเนื่องจากครูยาอยากให้เด็กๆ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดไป ดังนั้นวันนี้ครูยาก็เลยแถมให้เด็กๆอีก
Okay.
2 หัวข้อค่ะ นั่นก็คือการดูแลรักษาความสะอาดร่างกาย และ 2 สุขลักษณะนิสัยการขับถ่ายที่ดีเด็กๆพร้อมไหมคะ Are you ready? ไปกันเลยค่ะ
มีคำคล้องจองอาหารดีมีประโยชน์มาฝากเด็กๆนะคะ พร้อมหรือยังคะ ไปท่องพร้อมกันเลยค่ะ อาหารหลัก5หมู่ของไทย ทุกคนจำไว้อย่าได้แปรผัน หมู่1กินเนื้อนมไข่ และถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่2ข้าวแป้งเผือกมัน และน้ำตาลจะให้พลัง หมู่3กินผักต่างๆ สีเขียวเหลืองบ้างมีเกลือแร่มากมี หมู่4กินผลไม้ วิตามินมากมาย กินเป็นอาจิน หมู่5อย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้ความอบอุ่นร่างกาย เด็กรู้ไหมคะ การรับประทานอาหารมีความสำคัญและมีประโยชน์ต่อร่างกาย เด็กๆวัยนี้เป็นวัยที่มีร่างกายเจริญเติบโต
Okay.
จึงควรรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ ผู้ปกครองควรให้ความสำคัญ และปลูกฝังนิสัยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แก่เด็กๆนะคะ
Okay.
หมู่1ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หมู่2ให้พลังงาน หมู่ที่3และหมู่ที่4ผักและผลไม้ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้ปกติ ต้านทานเชื้อโรค หมู่ที่5ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย มีอาหารมาให้เด็กๆช่วยกันทายนะคะ ว่าในถาดนี้มีอะไรกันบ้าง เด็กๆช่วยกันหาสิคะ หมู่หนึ่งโปรตีนได้จากอะไรเอ่ย Chicken chicken Gyro gyro นั่นคือไก่นั่นเอง เด็กๆช่วยกันหาสิคะ หมู่2คาร์โบไฮเดรตได้จากอะไรคะ Rice rice มีฟ่าน มีฟ่าน คือข้าวนั่นเอง เด็กๆช่วยกันหาสิคะ หมู่3เกลือแร่ ได้จากอะไรเอ่ย Vegetable vegetable ชูช่าย ชูช่าย คือผักนั่นเอง เด็กๆช่วยหาสิคะ หมู่4วิตามินได้จากอะไรเอ่ย Watermelon watermelon ชีกวา ชีกวา คือแตงโมนั่นเอง เด็กๆช่วยกันหาสิคะ หมู่5ไขมันได้จากอะไรเอ่ย Vegetable oil vegetable oil ชื่ออูโย ชื่ออูโย คือน้ำมันพืชนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ อย่าลืมนะคะ ใน1วันควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ วิตามิน และไขมัน เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
การดูแลรักษาความสะอาดร่างกาย
เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการรักษาความสะอาดของร่างกายกันเถอะ เด็กๆจ๋าก่อนการรับประทานอาหาร สิ่งที่เด็กๆควรทำคืออะไรนะ Wash my hand นั่นเองล้างมือนั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าการล้างมือที่ถูกต้องต้องทำยังไง งั้นเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
One two three มือที่เปื้อนอยู่มีเชื้อโรครู้หรือเปล่า มือที่เปื้อนอยู่มีเชื้อโรครู้หรือเปล่า มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกันเถอะ มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกัน7ขั้นตอนในการล้างมือ มาล้างมือกับ7ท่าล้างมือ ท่าที่หนึ่งคือท่าปลา เอามือมาถูกัน ถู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  ถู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  ท่าที่สองท่าปลาดาว เอาฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว ถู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  ถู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  ท่าที่สามท่าหอยเชลล์เอาฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว ถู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  ถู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  ท่าที่สี่ท่าปลาโลมา เอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ถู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  ถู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  ท่าที่ห้า ท่าสาหร่าย ถูนิ้วหัวแม่มือ ถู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  ถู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  ท่าที่หก ท่าแมงกะพรุน เอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ ถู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  ถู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  ท่าที่เจ็ด ท่าช้างถูวนรอบรอบข้อมือ ถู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  ถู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  มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกันเถอะ มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกัน
เด็กๆ คะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องการแปรงฟันนะคะ การแปรงฟันเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำนะคะ เด็กๆ แปรงฟันประมาณ 2-3 นาที เพื่อให้แปรงฟันสะอาดโดยทั่วปาก ทุกซี่ทุกด้านเราควรแปรงฟันอย่างน้อย 2 เวลานะคะ
Okay.
คือตอนเช้า และก่อนเข้านอน หรือถ้าให้ดีควรแปรงฟันทุกครั้งหลังรับประทานอาหารนะคะ อย่าลืมแปรงฟันกันนะคะเด็กๆ
Okay.
เด็กๆจ๋าการดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายนอกจาก wash my hands and brush my teeth เด็กๆ don't forget to shower เด็กๆจะต้องไม่ลืมที่จะอาบน้ำสระผม เพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกออกจากร่างกาย ด้วยนะคะเด็กๆ
สุขลักษณะนิสัยการขับถ่ายที่ดี เด็กๆจ๋าหลังจากที่เด็กๆรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่จะตามมานั่นก็คือการขับถ่ายนั่นเองค่ะ
Okay.
เด็กๆรู้ไหมคะว่าการขับถ่ายเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะหากการขับถ่ายของเด็กๆไม่ดี จะส่งผลกับสุขภาพของเด็กๆอย่างมากเลยทีเดียว วันนี้ครูยาก็เลยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับสุขลักษณะนิสัย การขับถ่ายที่ดีว่าเป็นยังไงนะคะ เด็กๆพร้อมไปเรียนรู้กับครูยาไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะเด็กๆคะเด็กๆจะต้องรับประทานอาหารให้เป็นเวลาค่ะ เพราะร่างกายของเรานะคะมีสิ่งที่เรียกว่ากระเพาะอาหาร เขาจะทำหน้าที่ผลิตน้ำย่อยออกมานะคะ เพื่อมาย่อยอาหารที่เด็กๆรับประทานเข้าไปนั่นเองค่ะ และถ้าเด็กๆปล่อยให้กระเพาะอาหารของเด็กๆว่างนะคะ
Okay.
น้ำย่อยเหล่านั้นก็จะมากัดกระเพาะอาหารของเด็กๆนั่นเองค่ะทำให้เกิดเป็นแผลในกระเพาะอาหาร และเด็กๆก็จะเกิดอาการ stomach ache หรือปวดท้องได้นั่นเองค่ะ ที่ดีนะคะเด็กๆจ๋าต่อวันนะคะเด็กๆควรทานอาหารให้ครบทั้ง3มื้อ นั่นก็คือมื้อเช้า มื้อกลางวัน และมื้อเย็นค่ะ และเด็กๆนะคะ ไม่ควรทานอาหารในแต่ละมื้อมากจนเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้เด็กๆเนี่ยรู้สึกแน่นท้องหรือเกิดอาการท้องอืดได้ค่ะ ข้อ 2 เด็กๆจะต้องรับประทานอาหารที่มีกากใยหรือไฟเบอร์ด้วยนะคะ เพื่อช่วยให้กระเพาะของเราเนี่ยบดอาหารและดูดซึมสารอาหารได้ดียิ่งขึ้นค่ะ โดยเจ้าไฟเบอร์นี้นะคะ เด็กๆจ๋าเขายังช่วยให้เราเนี่ยถ่ายได้ง่ายขึ้นทำให้อุจจาระไม่แข็งและไม่รู้สึกเจ็บในขณะที่เด็กๆขับถ่ายด้วยค่ะ โดยเจ้าไฟเบอร์นี้จะอยู่ในอาหารจำพวกผักและผลไม้นะคะเด็กๆข้อที่ 3 เด็กๆควรดื่มน้ำหรือ drink water ให้เพียงพอต่อปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวันด้วยนะคะ ซึ่งปริมาณที่ดีนั่นก็คือ
Okay.
6-8 แก้วต่อวันนั่นเองค่ะ หรือถ้าเด็กๆยังนึกไม่ออกก็คือขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรนั่นเองค่ะ และน้ำนะคะยังมีส่วนช่วยในการที่ให้ร่างกายของเราเนี่ยนำสารอาหารต่างๆ ไปหล่อเลี้ยงไปซ่อมแซมในอวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะ เด็กๆจ๋าและเขายังช่วยให้ผิวพรรณของเราเนี่ยชุ่มชื่นไม่แห้งตึงด้วยค่ะ ข้อที่ 4 เด็กๆควรขับถ่ายให้เป็นเวลานะคะ เมื่อเด็กๆรู้สึกปวดท้องเด็กๆต้องไปเข้าห้องน้ำทันที ไม่ควรกลั้นไว้เป็นเวลานานนะคะ เด็กๆจ๋าและไม่ควรกลั้นบ่อยครั้งด้วย เพราะเมื่อเด็กๆกลั้นปุ๊บเนี่ยอุจจาระของเราก็จะแข็งตัวทำให้เรามีอาการท้องผูกและรู้สึกเจ็บเวลาที่เราขับถ่ายนะคะ เด็กๆจ๋าทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อโรคมากมายเลย และเช่นกันค่ะ ปัสสาวะเด็กๆก็ไม่ควรกั้นนะคะ เมื่อปวดควรรีบไปเข้าห้องน้ำเพื่อถ่ายขับถ่ายทันที นะคะ เพราะเมื่อเด็กๆกั้นเนี่ยเด็กๆอาจเสี่ยงต่อโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ค่ะ ซึ่งโรคนี้รักษาหายากด้วยนะคะ เด็กๆจ๋าอย่าลืมนะ เมื่อปวดให้รีบเข้าทันทีค่ะ ข้อที่ 5 เด็กๆจะต้องล้างมือของตัวเองให้สะอาด wash your hand ทุกครั้งนะคะ หลังจากที่เด็กๆถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะนะคะ เพราะในห้องน้ำเนี่ยจะเป็นศูนย์รวมของเชื้อโรคเลยค่ะเด็กๆจ๋า เด็กๆจะต้องล้างมือหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจให้เรียบร้อย ก่อนที่จะไปจับแต่อะไรหรือก่อนที่จะไปรับประทานอาหารนะคะ ข้อที่ 6 เด็กๆจะต้องหมั่นออกกำลังกายนะคะ อย่างสม่ำเสมอ อาจจะเป็นการวิ่ง การเดิน หรือการกระโดด หรือจะเป็นการเต้นแอโรบิก เพื่ออะไรคะ เพื่อกระตุ้นการทำงานของอวัยวะภายในของเราให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เด็กๆจำไว้ให้ดีนะคะ สุขนิสัยการขับถ่ายที่ดี ถ้าเด็กๆมี เด็กๆจะเป็นคนที่มีร่างกายที่แข็งแรง มีสมองที่ฉลาดเฉลียว มีความว่องไวปราดเปรียว และยังมีผิวพรรณที่สดใสงดงามด้วยค่ะ
ช่วงคำศัพท์สามภาษา น่ารู้ ขอเสนอคำว่า ข้าว ข้าว ไร ไร หมี่ฟ้าน หมี่ฟ้าน
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว Noodle noodle 面条面条
นม นม มิ้ว มิ้ว เหนียวหน่าย เหนียวหน่าย
ผัก ผัก vegetable vegetable ชูช่าย ชูช่าย
ผลไม้ ผลไม้ fruit fruit ฉุยกัวฉุยกัว เกมการศึกษา เด็กๆจ๋า เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคุณครูหาอาหารที่อยู่ในหมวดหมู่ที่กำหนดให้หน่อยนะคะ โปรตีนได้จากอะไรนะคะเด็กๆจ๋าถูกต้องค่ะ โปรตีนได้จากเนื้อสัตว์ ข้อต่อไป หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรตได้จากอะไรกันนะคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ คาร์โบไฮเดรตได้จากข้าวนั่นเอง ข้อต่อไป หมู่ที่ 3 เกลือแร่ได้จากอะไรนะใช่แล้วค่ะเด็กๆ เกลือแร่ได้จากผักใบเขียวและผักหลากสีนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ หมู่ที่ 4 วิตามินได้จากอะไรนะคะเด็กๆจ๋า ใช่แล้วค่ะ วิตามินได้จากผลไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ ข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆคะหมู่ที่ 5 ไขมันได้จากอะไรนะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ไขมันได้จากพืชและสัตว์ ในถาดนี้ก็จะได้จากกุ้งทอดนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูก็มีใบงานประจำหน่วยมาฝากเด็กๆเช่นเคยค่ะ ให้นักเรียนเขียนตามเส้นปะและโยงเส้นคำกับภาพที่สัมพันธ์กันค่ะ ลองทำกันดูนะคะ
เด็กจ๋า you are what you eat ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ดูแลรักษาความสะอาดของร่างกาย และสุขลักษณะนิสัยการขับถ่ายที่ดี เพื่อเด็กๆจะได้มีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน วันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย